พิมรี่พายถามเด็กบนดอยเรื่องไข่เจียว เป็นเน็ตไอดอลสาวและแม่ค้าขายของออนไลน์ที่ปังที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับพิมรี่พาย โดยถ้าใครที่ติดตามพิมรี่พาย จะทราบดีว่าช่วงหลังมานี้พิมรี่พายมักจะทำเรื่องราวดีๆตอบแทนกลับคืนสู่สังคมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งรายได้ที่นำไปช่วยเหลือคนทุกข์ยากนั้นก็มาจากเงินขายของออนไลน์ของพิมรี่พายนั่นเอง ไม่มีการเปิดรับบริจาคแต่อย่างใด อย่างล่าสุดที่ทำเอาพิมรี่พายขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลย ก็คือเรื่องราวการทำความดีที่พิมรี่พายนั้นบุกขึ้นไปถึงบนดอยอันห่างไกลความเจริญเพื่อเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวดอยและเด็กๆทั้งหลาย ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยค่ะว่าทำเอาหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนั้นตกใจไปตามๆกันเลยทีเดียว เพราะว่าชีวิตของคนบนดอยที่นั่นห่างไกลความเจริญจริงๆ ไม่มีไฟฟ้าใช้ เด็กที่นั่นไม่มีแม้แต่ความฝัน ว่าโตขึ้นไปแล้วจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร กินข้าวต้มใส่เกลือโดยพิมรี่พายก็ได้ช่วยเหลือหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของใช้ แจกไฟฉายให้เด็กๆ ที่สำคัญควักเงินกว่าครึ่งล้าน เพื่อให้เด็กๆมีไฟฟ้าใช้ด้วยการติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์และที่เป็นไวรัส มีคนพูดถึงกันเป็นจำนวนมากเลย ก็คือช่วงที่พิมรี่พายได้สัมภาษณ์กับสาว ชาวดอยคนหนึ่ง โดยพิมรี่พายถามไปว่าหนูเคยกินไข่เจียวไหมลูก ซึ่งเธอก็ตอบกลับไปว่าไข่เจียวไม่เคยกิน งานนี้เลยยิ่งทำเอาชาวเน็ตหลายคนที่เห็นถึงกับสงสารไปตามๆกันเลย แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีกลิ่นดราม่าลอยมาแล้วค่ะ เพราะว่าได้มีชาวเน็ตในทวิตเตอร์รายหนึ่งเผยข้อความของชาวเน็ตที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องไข่เจียว หลังจากที่เน็ตไอดอลคนดังในทวิตเตอร์ได้เผยภาพพิมรี่พาย พร้อมข้อความว่าเคยกินไข่เจียวไหม แล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่า เรานี่กำลังกินไข่เจียวถึงกับวางช้อนเลยอะสงสารจัง และดราม่าก็อยู่ตรงที่ชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าวางช้อนทำไมสมเพชมากกว่าสงสารครับกะอีกแค่ไข่เจียวมันไม่ใช่เทคโนโลยีซับซ้อนเลย อย่าบอกนะว่าพวกนี้จุดเตาไม่เป็น ไม่มีกระทะใช้ดราม่าเกิน ซึ่งเจ้าของทวิตได้ระบุว่าแฮชแท็กพิมรี่พายความคิดแบบนี้คือทุเรศจริงนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีไข่กินอะเอาตรงๆ เพราะไม่ได้อยู่จุดเดียวกับเขาไง ถึงมองว่าไม่ดราม่างานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนเดือดจัดเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าชาวเน็ตรายดังกล่าวรัวๆเลย